จะไปเจรจาธุรกิจกับคนเวียดนามต้องรู้สิ่งนี้ก่อน ทักทายยังไงให้เป๊ะ จับมือด้วยมือขวาเพื่อความสุภาพและเป็นสากล อย่าเรียกชื่อเล่นโดยเด็ดขาด ต้องมีคำว่า Mister Miss หรือ Missus นำหน้าชื่อเสมอ ต้องนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ห้ามไปโดยไม่บอกล่วงหน้าเด็ดขาด เพราะเขาเตรียมตัวต้อนรับแขกไว้เป๊ะมาก การให้นามบัตรให้ใช้สองมือ และเริ่มจากคนที่อาวุโสที่สุด จากนั้นอ่านชื่อเขาออกเสียงให้ได้ยินเพื่อแสดงความใส่ใจค่ะ ของฝากเล็กๆก็สำคัญนะ แต่อย่าให้ผ้าเช็ดหน้าเด็ดขาดมันสื่อถึงความเศร้า อยากให้การประชุมกับชาวเวียดนามราบรื่น ควรมีล่ามไปด้วย แต่ถ้าพูดเวียดนามได้นิดหน่อย จะได้ใจไปเต็มๆ ทิปส์นะคะ ถ้ามีความรู้เบื้องต้นในเรื่องวัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจ ภาษา จะสามารถช่วยสร้างบทสนทนาความสนิทสนมกับคนเวียดนามได้ดียิ่งขึ้น หากสามารถสร้างความสนิทสนมได้เร็วเท่าไหร่ การทำงานหรือการเจรจาธุรกิจก็จะมีความราบรื่นขึ้นค่ะ ถ้าจะลากลับให้แขกพูดก่อนนะ เจ้าภาพไม่พูดคำลา เพราะถือว่าไม่ให้เกียรติ จำไว้เข้าใจวัฒนธรรมเวียดนามดี ธุรกิจก็มีแต่ปัง สนใจทำธุรกิจที่เวียดนาม SCB มีสาขาโฮจิมินห์ซิตี้ พร้อมให้บริการแก่ลูกค้านักธุรกิจ ทั้งชาวไทยและชาวเวียดนาม เพื่อความสะดวกคล่องตัวในการทำธุรกิจในประเทศเวียดนาม และธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ